ถ้าเราสามารถ Copy Hero Power มันได้ คุณแม่มด ผมขอคืน Hero Power ให้กับคุณเราได้ใบไม้ตายมาแล้วตั้งแต่ต้น
แสงสว่างจะนำเราสู่ชัยชนะ
นี่คือใบหัวหน้าของเราครับ คนละ deck เราจัดมาสู้คนละ deck แต่ไม่เป็นไรได้ซอมบี้เช้า เราได้หัวหน้ามาแล้วคุณระวังให้ดีเถอะคุณโดโรธีพายุหมุนเนี่ยผมขอซื้อเลยแล้วกัน
ไม่นะ อย่าให้นางทำร้ายข้านะ
อ๋อถูกแล้วล่ะ มียั่วยุไปแล้วกัน หรือเจ้ามีชาร์จ มียั่วยุ คุณเสร็จผมแน่คุณแม่มด ทะลวงมา ขอบพระคุณ อาจจะไม่จำเป็นก็ได้
มีคนเจ็บไหม
ชิม แม่มดเหรอแม่มดเหรอ โดโรธีเขาโกรธนะคุณน่ะ
คืนนี้ก็ออกล่า
คุณโดโรธีคุณรู้ไหมว่าคุณให้ทำให้ ไม่ใช่คุณแม่มดคุณรู้เปล่าคุณทำให้โดโรธีโกรธอย่างนี้ก็ได้จั่วเหมือนกันไม่ต่าง แต่ว่าทำให้ โอ้น่าจะเบิ้ลก่อน โดโรธีโกรธ
ได้เลย
โกรธแล้วอย่างนี้เราฆ่าโดโรธีไม่ได้แล้วครับ เฮ้ย ยูไปเถอะยูไปแค่5เดี๋ยวผมจะทำใส่ damage ใส่คุณแบบโหดร้ายอีก เพนนะ น่าสนใจขอเพนมาเลยแล้วกัน
ได้เลย
ใบนี้ไม่ได้ช่วยคุณชนะหรอก
ชอบสิ่งประดิษฐ์ของข้าไหมล่ะ
เฮ้ยได้เวลา double นะ คุณแม่มด คุณมาบังคับให้ผมอยู่ถึง turn 10คุณถามตัวเองก่อนได้ไหมไม่ถึง turn 8คุณน่ะสามารถทนผมได้ถึง turn 8หรือเปล่า คุณลองถามตัวเองสิ่งนี้ดู นะ ถ้าได้ผมก็ไม่ว่าอะไรผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของคุณ
ได้เลย
ฮิวครับ พลาดลงไปก่อน แต่อยากก๊อปมากเลยเขา
แน่ใจแล้ว
ได้เลย
บอกทุกคนผมอยากลองก๊อป
ใช่ไหม
Hero Power มันมากเลย นะไม่ต้องคิดคุณแม่มดคุณไม่ต้องคิด คุณไม่ต้องคิดคุณลงแค่นี้คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก แต่ถ้าเป็นยั่วยุใส่ตัวที่เป็นซ่อนตัวอยู่ความสามารถยั่วยุจะไม่เกิดนะ คุณก็ต้องมาผ่านเจ้านี่อยู่ดีผมขอก๊อปก่อนแล้วกัน
ให้ข้าลองชิมหน่อยสิ
บริษัท
อร่อยมาก
ถือว่าทำได้ดี ถือว่าทำได้ดี ทุกคน MVP ใบนี้ Inner Fire ครับหามันให้เจอคุณก็ชนะแล้ว โหมดเนี้ย และดูจะไม่รอดอะนะ และดูจะไม่รอดนะคุณโดโรธีเขาโกรธคุณมากอยู่นะ
เพื่อสงครามศักดิ์สิทธิ์ ศัตรูต้องตาย
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
ทำได้ครับ คุณเชื่อผม มันทำได้ คุณไม่ต้องมาบอกว่ามันทำไม่ได้หรือว่ามันทำได้ไม่ได้กับผมนะ มันทำได้ชัวร์
อร่อยมาก
เฟส เฟส ขอ double อีกสักทีเพื่อความสนุกสนาน
ยอดเยี่ยมมาก
<laughs> ขออีกที
ยอดเยี่ยมมาก
<laughs> คุณ <laughs> ไม่ผ่าน คุณไม่ผ่าน <coughs> โดโรธีนี่แหละจะเป็นคนจัดการคุณเอง